ถ้าถามว่าทำไมเฟิร์นถึงมาทำธุรกิจประกันชีวิตนะคะ ก็ต้องตอบว่าเป็นเพราะคุณแม่ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เฟิร์นพูดประโยคนึงกับคุณแม่ว่า อาชีพธุรกิจประกันชีวิต ตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยเป็นอาชีพสุดท้ายที่เฟิร์นจะเลือกทำเฟิร์นไม่ชอบเฟิร์นบอกเฟิร์นมันยังไม่ถึงเวลาของเฟิร์นมันไม่ใช่สไตล์เฟิร์นหรอกเฟิร์นไม่ถนัดไอสิ่งที่แม่ทำอะไรอย่างเงี้ยจนเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ ประมาณเดือนมีนาคมเฟิร์นเสียคุณแม่กระทันหัน ทำให้เฟิร์นต้องเข้ามาทำงานแทนคุณแม่ทั้งหมด คือมายืนในจุดที่คุณแม่ทำงานทั้งหมดเลย จากที่งานของคุณแม่ทั้งหมดก็คือเราเข้ามาทำแทนได้เลย ผลประโยชน์ที่คุณแม่ได้รับเราก็ได้รับทั้งหมด ผ่านมาที่เรารู้สึกต่อต้านประกันชีวิตนู่นนี่อะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าเราไปเอาทัศนคติที่ไม่ดีของประกันมาจากไหนนะ แต่ว่าพอณตอนนี้เราได้รับประโยชน์จากประกันชีวิตเต็มๆทั้งเรื่องอาชีพแล้วก็ผลประโยชน์ของกรมธรรม์ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราคิดผิดมาตลอดเลยอะ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่แบบ ถ้าใครเข้ามารู้จักทุกคนจะต้องรักมันอะ